ทีนี้มาดูในส่วนของข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะได้ไปเที่ยวกันไหมงานใหญ่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราถ้าท่านใดไม่ได้ไปเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูงานที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรานั่นก็คือประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศในช่วงวันที่สี่ ห้า หกที่ผ่านมาหรือศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคึกคักมากๆเลยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราค่ะคุณผู้ฟังเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ มาดูในช่วงของวันที่ห้าเนาะคุณผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมจัดขึ้นวันที่สี่วันที่ห้าและวันที่หกแต่ว่ากิจกรรมใหญ่เลยนะคะที่มีการ จัดพิธีเปิดนะคะแล้วก็บวงสรวงกันก็คือในช่วงของวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองค่ะซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีของวันที่ห้าเมษายนนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนำส่วนราชการพ่อค้าประชาชนและนักท่องเที่ยวประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพนมรุ้งเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะที่บริเวณด้านหน้าปราสาทหินพนมรุ้งตำบลตะเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะพร้อมใจการประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาพนมรุ้งเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติซึ่งในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ สี่ถึงหก เมษายนที่ผ่านมาเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าชมฟรีตลอดการจัดงานค่ะโดย ในช่วงเวลาต่อมาค่ะช่วงเวลา สายๆหน่อยเนาะคุณผู้ฟัง ช่วงประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดตลาดอารยธรรมวนำรุงนะคะงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องบอกกันสักนิดหนึ่งคุณผู้ฟังไฮไลท์สุดพิเศษเลยของปีนี้ก็คืองานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะตรงกับในช่วงของพระอาทิตย์ขึ้นตรง ตรงสาดสาดแสงส่องตรงสิบห้าช่องประตูด้วยวันที่ห้าเมษายนที่มีการจัดพิธีบวงสรวงก็เป็นวันสุดท้ายของพระอาทิตย์ขึ้นนะคะในรอบนี้พี่น้องประชาชนก็มาเที่ยวงานแล้วก็ไปชมปรากฏการณ์มหัศจรรย์ดวงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะสาดแสงส่องตรงสิบห้าช่องประตูซึ่งก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์หนึ่งเดียวในโลกนะคะก่อนที่จะมีการ ร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์